เดี๋ยวตีตรงนี้แป๊บนึงตีไม่เกินยี่สิบไม้อะต้องโดนอ่าต้องถ้าไม่โดนก็ไปสิไม่ใช่นี่
ลุกว่ะ
เอาเอาโอกาสสุดท้ายแล้วครับตาซังฮาตาซัง
Hey.
โอกาสสุดท้าย
Oh, oh.
last chance
Chance?
last day
Oh, uh, chance.
yeah last chance last day
Yes. Yeah. Yes.
gift for you
Oh, thank you.
whole box กุ้งแดง
Thank you, Tap Sam.
you can finish it whole box
Thank you. Oh, many crank. Oh, same one.
Oh because only one
Oh,
one color
okay.
<laughs> ขายหมดแล้วนะครับแบรนด์แอดหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่กุ้งแดงอย่างเดียว
Yes.
แต่มันก็กินอ่ะ
いいもんもらったぜ。これね。
กุ้ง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 
OK, OK. Thank you.
มา
Thank you, thank you.
กุ้งแดงมาสุดท้าย ข้อสำคัญของเหยื่อที่จะตกปลาแค้นะครับ เหยื่อต้องเสถียร
でもここはバイブ投げるぜ、俺は。
เวลาชนชนกระแสน้ำอ่ะมันต้องไม่ปลิ้น ดึงลงกระแสน้ำปุ๊บเสถียรเลยนะครับ
GoPro のバッテリーが
แล้วก็ ถึงพื้น ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับระดับน้ำด้วยว่าระดับน้ำเท่าไหร่ตัวนี้ดำได้สามเมตร
ない。全部ない。充電もしてない。まだ
สามเมตรกว่า แต่ว่าน้ำนี้ไม่สามเมตรหรอก
これをまず使い。
มันจะชนหินแค่ประมาณสองเมตร เพราะมันต้องบวกแรงน้ำด้วย
よっしゃー。
แบรสกุ้งแดง This one in in Thai in Thailand they like um a smaller in the market
うん。
they like little smaller they like um about seven centimeter
Yeah.
but this one's eight
Eh, this, eight.
eight because I like big fish
Oh, yeah, yeah, yeah.
so I want to make a big fish this one make uh, in a very good factory
Yeah.
so it's steady it's stable it's no no
Yeah. Yeah, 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 yeah.
very stable นะตาชมว่าเหยื่อเสถียรและเหยื่อนิ่งเขาบอกเหยื่อดีเพราะตีตีไปเนี่ยมันมันลงเลยแต่ไงโปรญี่ปุ่นยังชมจริงๆตัวนี้ทำจากโรงงานที่ดีมากเลยนะโรงงานนี้ดีมากเลยเสถียรแข็งแรงด้วยเพราะว่าวันนี้เขาตกมาสองสามวันแล้วเขารู้แล้วว่า <laughs> เหยื่อไหนปลิ้นเหยื่อไหนไม่ปลิ้นเรื่องเหยื่อไหนสู้น้ำได้เนี่ยตัวเนี้ยมันแบรนด์เนี่ยสายตึงปุ๊บสู้น้ำได้ตลอดเลย แล้วก็บอกว่าที่ทำอ่ะตัวใหญ่หน่อยเพราะว่าผมไม่ชอบไปตกปลาใหญ่มันถ้ามันแปดเซนขึ้นเงี้ย เออมันสามารถเอาไปตกได้หลายที่ นะครับแต่ว่าเมืองไทยชอบชอบเหยื่อตัวเล็กนิดนึงแต่นี้มันอ้วนทำให้อ้วนทำให้ใหญ่ว่าเป้ามันใหญ่ ที่สำคัญ เสถียรตีแล้ว จิกพื้นลงน้ำเลยลงพื้นเลยนะวันนี้ให้ให้ฮัตตะได้จากเหยื่อนี่แหละให้กล่องหนึ่งเลย <laughs> ให้มันกัดสักตัว ใช้กุ้งแดงแต่วันแรกนี่ว่าได้ตัวไปแล้วเนี่ย เรามีให้เสีย เรามีอสุรกายให้เสีย
ปล่อยปล่อยเรือแล้วครับลอยแล้ว
ฮะ
ลอยแล้ว
go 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 โตโตโตไปเร็วเร็วเร็วลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
ฮะ
ลอยแล้วปล่อยไปเชือกปล่อยเชือกเร็วไปไปกู้ก่อน
เอาเหรอ
เออไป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  เห็นไหมถึงนู้นน่ะ
โอ้
ไปกู้ไปกู้ไปได้แอสกัน
หมุน
หมุนมันไอเอ็นมันเหลือน้อยแล้วหมุนติ้วเลย เจอแล้วทุกคน อือหือจะเอาให้ได้
โดนแน่นอน
จะเอาให้ได้ไม่โดน
โอ้
จะเอาให้ได้
ตืดตืดตืด
จับสิจับสิจับสิ เออ มันจะโดนได้ไงอ่ะโอ้ขาดที่ปมเลยนะกู้คืนได้แล้วนะครับกู้คืนได้แล้ว ข้อดีนะครับ บาแอส เป็นเหยื่อ floating นะครับถ้าตีกันไปปุ๊บ ชนหินปล่อยมันจะลอยหรือถ้าติดหินแล้วมันขาดเงี้ยก็ลอยไปเก็บได้นะไม่ใช่เหยื่อจมดีเวลาตกในหินอย่างเงี้ย คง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  เนี่ยก็โดนพื้นตลอดเลยเนี่ย
เอ้
ちっちゃい軍地ちっちゃい軍地
Hey! グンチちっちゃいグンチ
โอเค
Hey!
เออ ทำไมทำไมทำไมมาที่มันตัวนี้ที่หลอกมาสิบกิโล
Yeah! ten kilo! No! ten kilo!
สิบกรัมเราช่วยทุกอย่างทั้งตรงทั้งตายสิบโลไม่มีเนี่ยเท่าไหร่ขีดนึงตัวนี้ขีดนึงก็เทแล้ว
แต่ดีใจเขาว่าแต่ดีใจ
ก็ดีใจ
เหรอ
สิบโล เหลือ สิบกรัมอีกแล้ว เค จี มันหายไปไหนพี่ทำไมมี G ตัวเดียว ทำไมมี G ตัวเดียว เค จี มันหายไปไหน กิโลบริกรัม
ตีแล้วลูกขึ้นอย่างนี้น่าโดนเลย
อืมแต่มันตกริมแล้วไม่กินอยู่ร่องกลาง หลังหินเนี้ย
อ๋อขึ้นกัดแล้วไอ้กลางแยกออกจากกันแล้วกัน
ฮะ
ลูกขึ้นน้ำ
อะไรนะ
เหยียบกดไม่ลง
เดี๋ยวก่อนไม่ลง
พอพอมันถึงไอ้ตรงจุดที่น้ำมันชนมันเลย มันจะไอ้จุดที่หัวสกัดอะมันเหินขึ้น
โอ้โห ลงไปตรงกลางดูดิเปียกทั้งตัวเลยเนี่ย ลูดทุกลายลูดระดับเทพ
เหยียบกดไม่ลง
โอ้ย ฮาตะ
ไม่หน่อยพี่
โอ้ ยปลาตัวแรกของปี
มาตัวแรกของปี
คนก็ไม่ได้ปลาอยู่มาเอาปลามาอวดนี่
อยู่มา
เอาหิ้วมาอวดก็อีกอุ้ยแห้งๆไม่ได้ทำไมคนใจร้ายขนาดนี้
ทำไมพี่
มันแห้งต้องมาแปะน้ำ ดูนี่เขายังไม่ได้ปลาเลยเอาปลามาอวดเขาอีกอุ้ยแต่อวดได้เพราะนี่คือ
ก็เลยถือมาไง
กระดี่เวล่า เวล่า ปลาปลาตัวแรกของของต้น
ของปีหกเจ็ดเลยพี่โอ้
กัดนม
นม
ปีหกเจ็ดอ่ะ
มันโฉบใครมา
อุ้ย นะ
มันโฉบมา
เออเมื่อวันก่อนอาจจะโดนนะโดน แต่ตัวนี้อาจบินขึ้นมาเลยใช่ป่ะ
ไม่บินพี่แก่งกลางแรงๆเลยจะไปบินยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่มีแผล นะมีแผลก็ยังมาล่า เหมือนปลาแค้ปีแล้วอ่ะเป็นแผลแล้วมันก็ล่าอยู่คือมันมันมันกัดเพราะความหวงนั่นแหละ นะครับเนี่ยเป็นแผลอยู่ สุดยอด ปีนี้ เป็นปีปลาไซโลเวล่าช่วยคุณได้ อ่ะต้น
แปลก
Other species
Other fish.
แปลกนะ
ของแปลก
Other species อ๋อ นะหรือคนคนมูดมันมีหลายแบบ ใช่ไหมหัวอย่างเงี้ยมีหลายแบบ นี่จะต้องโฟกัสอย่างนั้นแล้ววะ So that's why hook hook never in the mouth, never,
Oh.
never hook always here
Uh-huh.
because because they they attack by
Oh, yeah, yeah. Oh.
they go back bottom fish.
Mm.
ฮะ ตี ตีไปไม่ได้หมุนเลย มันกัดแล้วลอยตัวขึ้นเลย เด้อ มาถ่ายผมหน่อย คุณ โอเค อ่ะตัวนี้ตกได้นะคือ เดินขึ้นไปเช็คหมายข้างบนในฮาตาแล้วก็ มันมันเป็นช่องน้ำที่แคบและน้ำอันตรายอ่ะมันแรงตีตีไปตีเหนือน้ำนะตีเหนือน้ำ สายตึงนิดเดียวมันกัดแล้วลอยขึ้นบนน้ำเลยไม่ได้เยอะเลยไหลตามน้ำลงมาเลย โอ้แค่โลกว่า กินหึงเลยตัวนี้ คือมีตัวกัดเลย แค่นะครับ ฮาตาซัง Little Adventure หลอกโปรมาลุยทุกคน <laughs> Right here.
Yeah.
See, shallow.
Okay.
One cast, one fish. <laughs> Right here.
Oh.
Easy spot.
Easy. Okay.
<laughs> นี่นี่นี่ here here
Oh yeah.
here. บอกปกตินั่งเรือแบสลำเป็นล้านวันนี้ต้องมาลุยต้นน้ำ <laughs> ไม่ใช่น้ำดิไม่น้ำเมยเนี่ยเมื่อกี้กัดตรงนี้นี่ My fish bite there. Yeah.
Okay.
<laughs> First cast. God, no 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 no. Oh. Bottom?
Yeah.
Yeah.
Okay.
See, told you, I told you, I told you, I told you. Yeah. <laughs> I told you. I told you.
危ねえ。
I told you fish is here.
Oh, yeah, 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 yeah. Thank you.
โอ้โหบอกแล้วปลาอยู่ตรงนี้
Oh, yeah.
Fish is here.
Yeah.
บอกแล้วปลาอยู่ตรงนี้
危なかった今。ええ、タップのクランクで。ええ、
Badass brother.
これできた。ええ、ねえ、グンチ。はい。いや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 、もう激流の中で。クランク。いやー、 little adventure。最高よ。
Little adventure.
Good plan。
Badass นะทุกคน
グンチ。ええ、オッケーオッケー。ええ、コップンカー。
<laughs> มาดูจนได้ มันต้องแหวกอ่ะ คนมันตกกันร่องนู้นร่องนี้เยอะร่องเนี้ยมันต้องลุย มันต้องแหวกมาถึงจะได้ปกติญี่ปุ่นก็ปกติถ้าตาไม่ค่อยได้ลุยอย่างเงี้ยนะเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นมันหนาวอะลงน้ำอย่างเงี้ยหนาวเลยแล้วก็ไม่มีปลาแค้ตกนะครับ
Good クランクできた。
โอ้โหแต่เมื่อกี้กินกันช้อนไปไหนหมดอะไตไม่เหลือช้อนเลยอ๋อไอ้พวกนั้นเอาช้อนไปต้นสั่งเอาช้อนแม่งหมดดีเนี่ยมีดำเก้าเมตรของนามิกิเราช้อนหมดเลยไม่มี ไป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  ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยดัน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 ขึ้นเลยอ้า Goonch Goonch
Good Goonch.
<laughs> นี่ not good good ปลาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า
Ah, ah.
small goonch big goonch all the same.
Yeah.
Oh goonch oh I got baby one
Yeah, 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 yeah. Yeah.
นะได้ตัวเล็กขึ้นมาแต่ฮัตตาก็ได้ goonch นะครับ ครั้งหน้า next time
Yeah.
this time just a bad luck you know มันโชคไม่ดีนะครับ น้ำมันมันยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าหาตัวไม่ค่อยเจอเลย next time
Yeah.
I don't know where maybe we fish Amazon maybe we fish here maybe we fish Japan ครั้งหน้าคงให้คงได้ร่วมทริปกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามเนี่ยฮัตตาชัง YouTube Channel TikTok
Yes.
What is it
Uh, fish magnet.
อ๋อ
Yeah.
Fish Magnet นะครับ ทั้ง TikTok YouTube Instagram ไอจี
Yes.
นะแล้วฝากติดตามฮัตตะด้วยคราวหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันนะ
Yes.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราทั้งสองคนด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ไม่น่าเมยอย่างน้อยก็ได้ปลาแค้ไม่ฮัตตะแล้ว ถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของทุกคนเอาละก็ไปแล้วครับชาเนะบ๊ายบาย
Bye bye. Thank you. Thank you.
Rare item
<laughs> รอยน้ำมาไกลมาก